สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ เอ่อ ก็มาทักทายกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ จริงๆแล้ว เอ่อ รายการเราจัดอยู่ที่วันเสาร์นะครับ แต่พอดี เอ่อ เมื่อวานมีการติด <laughs> ติดงานบวชเฉลิมพระเกียรตินะครับ ของน้องๆที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เลยต้องเลื่อนนะครับ ต้องเลื่อนมาเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็มา มาทักทายกันนะครับ มาทักทายกัน มาทักทายกันในประเด็น เอ่อ ประเด็นกระทู้สดนะครับ อ่า พูดคุย อ่า พบปะพูดคุยกันในหัวข้อ Power Amp ไทยๆนะครับ Power Amp ไทยๆ โอเคไหม ก็คือเป็น เอ่อ พูดในหัวข้อ Power Amp ที่ฝีมือช่างไทยนะครับ คนไทยประดิษฐ์นะครับ ว่าเอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เอ่อ ว่าช่างไหนนะครับ หรือว่าของแบรนด์ไหนที่ ที่น่าใช้นะครับ ที่น่าใช้แล้วก็น่าจะน่าแนะนำเพื่อนๆเรานะครับ เพื่อนๆเรา โดยเฉพาะ เอ่อ พวกเราเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็น อ่า เป็นนักเล่นเครื่องเสียงมือใหม่สมัครเล่นนะครับ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ อ่า ไม่ใช่นัก อ่า ไม่ใช่เครื่องเสียงแบบไฮไฟขนาดใหญ่นะครับ กลางแจ้งขนาดใหญ่นะครับ ส่วนมากเราจะอยู่ในเครื่องเสียงชุมชน <laughs> รากหญ้านะครับ อ่า ประมาณอย่างมากก็ไม่เกินข้างละ สิบสอง หรือ สิบหก ประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนมากก็จะเล่นกันอยู่ สองคูณสอง อ่า ซับเบส สองตู้บ้าง สี่ตู้บ้าง หกตู้บ้าง แปดตู้บ้างนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ อ่า เพิ่งเริ่มนะครับ ก็เสียงชัดเจนไม่ชัดเจนยังไง ถ้าไม่ชัดเจนก็ อ่า รบกวนนะครับ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ เผื่อจะได้แก้ไขปรับปรุงทันนะครับผมก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ อ่า พี่น้องชาวเครื่องเสียงที่อยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับทั้ง สิบ ท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อ่า ประเด็น Power Amp นะครับ Power Amp Power Amp เอ่อ ที่ผลิตในเมืองไทยนะครับ Power Amp ที่ผลิตในเมืองไทย อ่า power amp ที่ผลิตในเมืองไทยของเราเนี่ย ถือว่ามีคุณภาพไหมนะครับ ยี่ห้อไหนดีนะครับ ผมก็ใช้อยู่หลายๆยี่ห้อนะครับ ก็ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับ เห็นว่าดีก็แนะนำนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่เห็นว่ายี่ห้อไหนน่าใช้ก็แนะนำนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วของไทยเราก็ไม่ได้ ยิ่งหย่อนนะครับ เกรดก็ไม่ได้ต่ำไปกว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับ ไม่ได้ต่ำไปกว่าของต่างชาตินะครับ หรือบางครั้ง อาจจะรู้สึกอุ่นใจนะครับ มั่นใจกว่าของที่ซื้อมาจากประเทศ พี่ใหญ่ของเรานะครับ อ่า อาจจะอุ่นใจกว่าประเทศจีนก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ออกคลิปคลิปหนึ่งนะครับ อ่า เป็น power amp ของ อ่า ทาง น่าจะเป็นคุณมานพ คุณมานพหรือเปล่านะครับ ที่ให้เบอร์โทร เอ่อ ไว้ข้างล่าง เอ่อ วิดีโอต่างๆของเขาใน Facebook นะครับ อ่า ทางวิเชียรบุรีนะครับ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นแหล่งที่มี power amp เหมือนกันนะครับ อ่า สวัสดีครับ คุณสามารถขวัญพิกุล สวัสดีครับ ที่ทักทายกันนะครับ อ่า ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ หากมี เอ่อ อะไรจะพูดคุยนะครับ มีประสบ ใครมีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้ power amp เขาเรียกว่า power amp ประดิษฐ์ อ่า power amp ประกอบ นะครับ ของช่างต่างๆก็ยินดีนะครับ อีก ช่างหนึ่งที่ผมเคยไปใช้บริการนะครับ เอ่อ อยู่ที่แต่ก่อนแก อ่า ท่านอยู่ที่บ่อวินนะครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าได้ข่าวว่าย้ายไปอยู่ทางหนองใหญ่ ชลบุรีนะครับ คือช่างบินนะครับ ช่างบินก็ประกอบ power amp ได้ อ่า น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ วันนั้นว่าจะเอา เอา power amp ไปให้ เซตให้หน่อยนะครับ ปรากฏว่าย้ายบ้าน <laughs> นะครับ ย้ายบ้านไปอยู่ ได้ข่าวว่าไปอยู่ทางหนองใหญ่นะครับ อ่า ช่างบินก็เป็น ช่างคนหนึ่งที่ประกอบ power amp จำหน่ายแถวแถวบ่อวิน แถวแถวชลบุรีนะครับ ที่ผมลงคลิปไปวันนี้ อ่า เมื่อช่วงเย็นนี้ก็จะเป็นของ อ่า ช่างมานพ มานพจาก อ่า ช่างมานพจากทาง วิเชียรบุรีนะครับ วิเชียรบุรีเนี่ย อ่า เขาจะดัง <laughs> นะครับ เห็นดังเป็น อ่า ไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยครับ ข้างทางเต็มไปหมดเลย ไม่ทราบว่าเป็นมาจากอำเภอวิเชียรบุรีหรือเปล่า หรือว่า <laughs> เขาตั้งเอานะครับ ก็ ก็หลายๆตัวนะครับ น่าใช้ อ่า ผมเองก็ว่าจะซื้อมาลองสักตัวหนึ่งนะครับ สิ้นเดือนนี้ <laughs> เอาเป็นสิ้นเดือน เพราะว่า อ่า มันมีคนสั่งนะครับ อยากจะได้ เอ่อ Power Amp Class เอ บี เขาไว้ใจ Class เอ บี นะครับ จริงๆแล้ว Class เอ บี มันก็เป็นคลาสที่เราทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเล่นแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นแล้วมันอุ่นใจนะครับ เล่นแล้วมันอุ่นใจ Class เอ บี นะครับ Class เอ บี เล่นแล้วมันอุ่นใจนะครับ หลายๆช่างในเมืองไทยก็ยังไม่ทิ้ง Class เอ บี นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี ClassTD Class H Class อะไรเข้ามา อ่า เข้ามาเยอะแยะในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้เข้ามาเยอะแยะ Class เอ บี ก็ยังอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่อ หลายๆคนนี่จะบอกว่าถ้าเล่น Class เอ บี แล้วยิ่งนานยิ่งแน่น อันนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับผมเคยใช้เครื่องเสียง อ่า Power Amp Music ตัวใหญ่ๆที่สมัยเราใช้กันเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ Music เนี่ย แล้วก็ตุลาเนี่ย อ่า จะเป็น เอ่อ Power Amp ตัวใหญ่มาก อ่า ยิ่งเล่นนะครับ ยิ่งเล่นยิ่ง ยิ่งดีนะครับ ยิ่งดึกยิ่งดี คือหมายความว่าเครื่องเขาน่ะยิ่งร้อนเสียงยิ่งออกมาดี แปลกมาก <laughs> แปลกมาก อันนี้เป็นคลาส อ่า เป็น power amp เก่าๆนะครับ รุ่นเก่าๆเนี่ย จะเป็น อ่า ทรานซิสเตอร์ หรือว่า MOSFET ก็ดีนะครับ ก็ เอ่อ ลักษณะของเขาเนี่ย ยิ่ง เอ่อ ยิ่งเล่นยิ่ง ยิ่งร้อนยิ่งดีนะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย มันมี เอ่อ ClassD ขึ้นมาเนี่ย ClassD เนี่ย ในช่วงแรกๆเนี่ย เอ่อ ผมว่าเขาจะกลัวนะครับ กลัวของความร้อนนะครับ ความร้อน อ่า เสือบ้านนอกซาว สวัสดีครับ คุณเสือบ้านนอกซาว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อ่า เข้ามา อ่า ช่วยนะครับ อ่า ทุกท่านนะครับ ยี่สิบ ท่านตอนนี้ที่อยู่ด้วยกันนะครับ ใครที่ ใครที่มีประสบการณ์ใช้ Power Amp นะครับ ใช้ Power Amp ประกอบนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝาก ฝากพวกเรานะครับ คอมเมนต์นะครับ อ่า พิมพ์ลงด้วยว่า อ่า มันเป็นยังไง มันดีไหม อ่า ของใครนะครับ เอ่อ นอกจาก Power Amp แล้วนะครับ ก็มี อ่า วงจรนะครับ หลายๆคนก็ทำวงจร วงจร Class เอ บี Class D บ้าง อ่า ออกมาจำหน่ายนะครับ สำหรับคนที่ชอบประกอบนะครับ หรือนอกจาก อ่า นอกจากจำหน่าย อ่า แผงวงจรหรือโมดูลเนี่ย โมดูลหรือว่า อ่า แผ่นปริ้นต่างๆนะครับ ของวงจรเครื่องเสียง อ่า ของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของ Power Amp เนี่ยนะครับ เขาก็ยังประกอบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ที่ ที่ ที่ผม เอ่อ คุ้นเคยทางอินเทอร์เน็ต <chuckles> ทาง ทาง Facebook นะครับ คุ้นเคยทาง Facebook นะครับ ไม่ได้คุ้นเคยเจอหน้านะครับ เจอหน้านี่มีคนเดียวที่คุ้นเคยก็คือที่พูดมาคือช่างบินนะครับ ช่างบิน ผม เอ่อ ผมมีเบอร์โทรแกอยู่ โทรติดต่ออยู่นะครับ โทรได้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวแกย้ายบ้านเนี่ยยังไปไม่เจอ <chuckles> ยังไปไม่เจอนะครับ เอ่อ ที่ขายแผ่นวงจรที่เราสามารถที่จะเอามาซ่อมได้เนี่ย เอ่อ บางทีเนี่ยถ้าเรารู้ว่า อ่า power amp นะครับ ถ้าเรา เราดูแล้วว่าแผงวงจรมันไหม้นะครับ วิธีที่ เอ่อ แก้ง่ายที่สุดก็คือเปลี่ยนโมดูลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเช็คเราดูแล้วว่า อ่า แหล่ง อ่า ตัวจ่ายไฟนะครับ แผงจ่ายไฟเนี่ยมันยังใช้งานได้อยู่ เอ่อ มันตัดอยู่แต่เสียงมันไม่ดังเนี่ย เสียง เอ่อ สัญญาณไฟไม่เข้า ไม่ ไม่เข้าโมดูลเนี่ย เราตัดสินใจเปลี่ยนโมดูลก่อนก็ได้ครับ อ่า แล้ว แล้วมีโอกาสค่อยเอา อ่า แผงโมดูลที่เรา ที่มันเสียนะไปซ่อมนะครับ เพราะว่า เพราะว่าโมดูล ClassAB ClassD ทุกวันนี้มันก็ไม่แพงนะครับ ไม่ ไม่แพงนะครับ ของดีๆอย่างเช่นของ อ่า คุณเมธีเนี่ย ก็ราคาไม่แพงนะครับ เป็นราคาที่ ที่ค่อนข้างจะ จะถูกนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นนะครับ อ่า ผมว่าวิ อ่า การหาช่างเนี่ยมัน มันค่อนข้างยากนะครับ การหาช่างมันค่อนข้างยาก ผมเองแต่ก่อนก็เคย เคย เคยซ่อมนะครับ เคยเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ปัจจุบันนี้ผมเปลี่ยนแผง <chuckles> เพราะว่า เอ่อ ไม่อยากจะเล่นกับอะไหล่มากนะครับ ไม่อยากจะเปลี่ยนอะไหล่มาก เพราะว่าระบบ safety เราไม่ค่อยดีนะครับ มันจะมีทั้งควัน ควันสารตะกั่ว ควันอะไรเยอะแยะนะครับ ถ้าเรา save ตัวเองไม่ดีก็โอกาส โอกาสมี เอ่อ ผลเสียกับเม็ดเลือดแดงนะครับ เม็ดเลือดแดงหรือว่าเม็ดเลือดขาวนะครับ อาจจะเป็นมะเร็งก็ได้นะครับ ก็คือ ก็คือหลานผมเนี่ย หลานคนหนึ่งนี่อยู่ในวงการอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน ทุกวันนี้ก็หยุดโดยสิ้นเชิงนะครับ ไปเลี้ยงไก่ตีแล้ว <chuckles> เพราะว่าตรวจเจอนะครับ ตรวจเจอมะเร็งเม็ดเลือดอย่างนี้นะครับ มันอันตรายนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นช่างนะครับ แนะนำ save ตัวเองด้วยนะครับ ใส่แมสใส่อะไรหรือไม่ก็ซื้อเครื่องดูดดูดควันนะครับ ดูดควันนะครับ เพราะควันนี้มันไม่ได้เข้าทางจมูกอย่างเดียวนะครับ มันเข้าทางผิวหนังด้วย ถ้าเป็นสารตะกั่วนะครับ มันจะอันตรายพอสมควร ผมก็เลยต้องอาศัยช่างนะครับ แต่ถ้าเกิด คิดว่าจะเปิด จะเปิด warehouse เราเนี่ยก็คงคงจะต้องจ้างน้องๆเทคนิคนะครับ จ้างน้องๆเทคนิคมา แต่ว่าเราก็อาศัยควบคุมเอานะครับ อาศัยควบคุมเอาในการในการ ผลิตผลงานหรือว่าในการซ่อม นะครับในการซ่อมบำรุงนะครับ เพราะว่าการ การจำหน่าย power amp ไม่ว่าเราจะนำเข้ามาหรือเราเราจะเอามาประกอบเองเนี่ย สิ่งที่จะตามมาต่อจากการจำหน่ายก็คือการดูแลนะครับ การดูแลลูกค้า หรือการ support ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าแอมเราเขาซื้อไปแล้วมันเสียอย่างนี้เราก็ต้องซ่อม นะครับ เราก็ต้องซ่อมให้นะครับ เราก็ต้องดูแลนะครับ เอ่อ ช่าง ช่างหนึ่งก็เอ่อมีขายทั้งอะไรก็จะเป็นเอ่อ G-Tech นะครับ G-Tech เอ่อ G-Tech บ้าง DigiCard บ้างนะครับ DigiCard บ้างที่ขายอะไหล่นะครับ เอ่อที่เป็นช่าง ก็รู้สึกว่าขายวงจรก็จะมีช่างหัดก็มีนะครับ ช่างหัด นะครับ เกี่ยวกับวงจร ไฟฟ้าก็จะมีช่างกุ้ง <laughs> ช่างกุ้งสิงห์สิงห์บุรีนะครับ ผมเพิ่งคิดชื่อออกนะครับ ไลฟ์ที่แล้วผมคิดชื่อแกไม่ออกนะครับ คุณเสือบ้านนอกซาวนะครับเคยบอกว่าผมเคยประกอบแอมนะครับ ClassD จากอาจารย์ทางโคราชท่านหนึ่งโอ้โห ครับช่วยแชร์เลย แชร์ได้เลยนะครับประสบการณ์นะครับ ว่าถ้าเกิดเรา ประกอบเองได้นะครับทุกวันนี้มันจะมีคู่มือมี YouTube นะครับ เหมือนเราเล่นพิณเล่นกีตาร์ทุกวันนี้ แต่ก่อนน่ะ เรียนยากมาก <laughs> เรียนยากมาก ถ้าครูไม่สอนตัวต่อตัวนี่ไปฟังเสียงแล้วมาเล่นน่ะมันยากนะครับแต่ปัจจุบันนี่มี YouTube นะครับ ใครอยากเล่นแนวเสกก็ไปเปิดดูเสกโลโซเสกโลโซก็จะสอน วิธีโซโล่ให้หมดเลยเห็นไหมครับ มันง่ายนะครับ การประกอบแอมเหมือนกันนะครับ อ่ามันมีอาจารย์สอนตั้งแต่ระบบระบบไฟฟ้านะครับ อ่าเมื่อต่อไฟเข้าไปนะครับจะต้องผ่านอะไรบ้างนะครับ ผ่านดีเลย์ผ่านไดโอด จากหม้อแปลงนะครับ ไปเข้าไดโอดแปลงสัญญาณ จาก ดี ซี เป็น A เอ ซี เป็น ดี ซี โอ้ ทุกวันนี้นะครับ สอนละเอียดมากเลยนะครับ จาก สมมุติว่าเราไม่ได้เรียนทางเทคนิคมาเลยเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โดย โดยใช้อาจารย์ YouTube นี่แหละ <laughs> นะครับ อาจารย์ยูนะครับ อาจารย์ยูเป็นคน คนสอนนะครับ หรือ หรือนะครับ ถ้าเราไม่ประกอบเองมันยุ่งยากนะครับ การประกอบมันก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ซื้อของแต่ละชิ้นเนี่ย อ่ารวมๆกันแล้วมันก็เกือบจะพอที่เขาประกอบสำเร็จ <laughs> ผมเคยซื้อนะ อ่ากล่องเปล่านะครับ กล่องเปล่าเนี่ย แบบห่วยที่สุดก็คือ หกเจ็ดร้อย นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาดีถูกใจเราหน่อยก็ สองพัน กว่านะครับ แล้วอุปกรณ์มันล่ะครับ ทั้งปุ่มทั้งไฟนะครับ เห็นไหมครับ มี มีปุ่ม อ่า วอลลุ่มบ้าง มีไฟบ้าง มีสเปคคอนบ้างข้างหลังบ้าง จุดปุ่มเชื่อมต่อต่างๆเนี่ย รวมแล้ว สองพัน ขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยเมื่อเราได้กล่องเปล่าแล้วก็จะมา มาเป็นเรื่องของวงจรแล้วนะครับ วงจรเนี่ย อ่า หม้อแปลงก็ไม่ถูกนะครับ แม้ทุกวันนี้จะมี switching นะครับ เราอยากได้ switching แรงๆ <laughs> บางคนเอาแรงเข้าไว้ไม่รู้ว่าจะใช้กับ จะ จะใช้กับอะไรล่ะ จะใช้กับโมดูลคลาสไหนนะครับ ซื้อแรงมาก่อน <laughs> นะ แต่เราต้องศึกษานะครับ แต่วิธีถ้าเราจะประกอบจริงๆนะครับคุณจรูนบอกว่ากลางใสเบสแน่น ClassD ใช่ไหมครับ ClassD ถ้าเป็น ClassD เนี่ย ClassD ในเขานิยมนำมาทำเป็น power amp sub bass นะครับ power amp sub bass นะครับ ClassD แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ClassD ก็ถูกนำมาปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งได้ทั้งเสียงกลางแหลมนะครับ ทุกวันนี้เขาพัฒนาไปไกลนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังชอบใหญ่ๆอยู่นะครับ ผมว่า เอ บี เนี่ยมันยังเป็นพระเอกอยู่นะครับ เอ บี ยังเป็นพระเอกอยู่นะครับ ถามว่า เอ บี ใช้กับ switching ได้ไหมอ่าได้นะครับ ใช้กับ switching ก็ได้นะครับ ไม่ใช่ไม่ได้นะครับ ก็คือยังไงอ่ะขอให้อ่าขอให้มันมีไฟออกไปเท่ากับความต้องการของโมดูลนะครับ ของแผงวงจรภาคขยายนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะผ่านหม้อแปลงหรือว่าผ่าน switching นะครับ มันก็คือตัวแปลงไฟเหมือนกันนะครับ มันก็คือตัวแปลงไฟนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ เราจะเลือกเอาว่าจะเอาหนักหรือเอาเบานะครับ ถ้าใคร ชอบความความทนทานนะครับความทนทาน ก็จะเป็น ก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับ เพราะว่าหม้อแปลงเนี่ยมันมันจะแปลงไฟเบ็ดเสร็จในขดลวด แล้วก็มาผ่านแผงวงจรแค่ ตัวเก็บประจุแล้วก็ระบบ ระบบแปลงสัญญาณนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ วงจร วงจร ระบบ ไฟนะครับวงจรระบบไฟนะครับแล้วก็ วงจรป้องกันลำโพงนะครับ ที่จะเพิ่มมาอยู่ใน ระบบจ่ายไฟนะครับ ระบบจ่ายไฟหรือใครจะแยกก็ได้นะครับใครจะแยกก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความต้องการนะครับ หรือจะสั่งช่างคนที่เราสั่งประกอบ ก็น่าจะคุยกันได้นะครับ ผมเองก็ไม่เคยได้คุยนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ผมชอบมากๆนะครับ ที่ที่เป็นชุดสำเร็จเลยที่ประกอบ ในรูปแบบของห้างร้านบริษัทก็จะเป็นของ บริษัท First Ampo นะครับ แล้วก็เป็นรูปเป็นร่าง อีกบริษัทหนึ่งก็คือของ Entech ใช่ไหมครับ Entech ของเอ่อ Entech นี่ แล้วก็